พี่อู๋คะ โควิดรอบนี้อันตรายไหมคะ และต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
รอบนี้น่ากังวลเลยนะครับ เพราะว่าพี่อู๋เองเนี่ยเพิ่งคุยกับลูกค้าที่เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อาจารย์บอกว่าโควิดรอบนี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งติดง่ายกว่าสายพันธุ์ที่เราเคยเป็นอยู่นะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด เท่านะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเริ่มมีเคสรายงานแล้วนะครับ ว่าเป็นปอดอักเสบกับปอดบวมหมายความว่าเริ่มมีเคสหนักแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่อู๋จะมาแนะนำนะครับว่าเราจะต้องมา check point นะครับในการเตรียมตัวว่าแพ็กเกจที่เรามีอยู่อ่ะมันเพียงพอหรือไม่ เจ็ด ข้อนะครับ ข้อแรกครับแพ็กเกจที่เรามีอยู่นะครับ มันจะต้องเหมาจ่ายค่าห้อง ไอ ซี ยู ตามจริงนะครับ เพราะว่าวันนี้เวลาที่เราเป็นปอดอักเสบโคม่าครับ เวลาที่เรา admit นะครับ มันจะต้องเข้าไปอยู่ใน ไอ ซี ยู ซึ่งอัปเดต ไอ ซี ยู ปัจจุบันในโรงพยาบาลเอกชนทั่วไปนะครับ วันละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ข้อที่สองครับ แพ็กเกจของเราอะนะครับ มันจะต้องเหมาจ่ายค่ารักษาทั้งหมดตามจริงนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีแพ็กเกจแบบที่เป็นประกันโควิดที่เจอจ่ายจบ คือเป็นปุ๊บจ่ายหนึ่งจ่าย หนึ่งแสน แล้วสัญญาจบ ลองคิดดูสิครับว่าเราจะเบิกได้แค่ค่าห้อง ไอ ซี ยู หนึ่งคืนเท่านั้นนะ ที่เหลือเราต้องจ่ายส่วนต่างทั้งหมดนะครับ ข้อที่ ข้อที่สามครับ เราจะต้องมีแพ็กเกจที่มีค่าห้องอะนะครับ สูงเกิน หกพัน ขึ้นไปครับ เพราะว่าล่าสุดพี่อู๋เพิ่งหาประสานงานหาโรงพยาบาลให้ลูกค้าที่เป็นโควิด เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ห้อง standard ในโรงพยาบาลเอกชนทั่วไปนะครับ เต็มหมดแล้วครับ มีเหลือแต่ห้องที่ราคาสูงคือแบบเป็นหลักหลักหลายๆพันจนถึงหลักหมื่น เท่านั้นที่ยังว่างอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเรามีแพ็กเกจที่ค่าห้องยังน้อยอยู่ควรอัปเกรดนะครับ ข้อที่สี่ครับ แพ็กเกจของเราเนี่ยนะครับ ควรจะไม่อั้นในเรื่องของการเจ็บป่วยระยะสุดท้ายหรือโคม่านะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเป็นปอดอักเสบโคม่านะครับ เราจะมันจะถือว่าเป็นการรักษาระยะสุดท้ายหรือว่าระยะโคม่านั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันมีบางแพ็กเกจประกันนะครับ ที่มันอั้นวงเงินตรงนี้อยู่หมายความว่าเบิกไม่ได้นะครับ ข้อที่ห้าครับ แพ็กเกจของเราจะต้องสามารถเบิกผู้ป่วยนอกได้นะครับ เพราะสมมติว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเราไข้ขึ้นสูงหรือเราตัวร้อนนะครับ ไอนะครับ แต่เราไปตรวจโชคดีครับ เป็นไข้หวัดใหญ่จะได้เบิกได้ครับ ข้อที่หกครับ เริ่มมีประกันโควิดบางยี่ห้อเล่นแง่แล้วนะครับ หมายความว่าหมอเขียนว่าเป็นปอดอักเสบ เบิกไม่ได้ครับ เพราะว่าถือว่าเป็นอาการข้างเคียงจากโควิด ไม่ได้เป็นโควิด แต่ว่าวันนี้นะครับ เราควรจะเลือกซื้อประกันเหมาจ่ายที่ครอบคลุมทุกโรคครับ ครอบคลุมอาการข้างเคียงจากโควิดด้วยนะครับ ข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายครับ สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่มีแพ็กเกจส่วนบุคคลอยู่นะครับ เพราะว่าในวันนี้นะครับ เราเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นหลักหลายๆร้อยทุกวันเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เตียงรัฐบาลหลายๆโรงพยาบาลเริ่มเต็มแล้วนะครับ หมายความว่าถ้าวันนี้เราเป็นเราอาจจะต้องถูกไปส่งตัวนะครับ ไปรอเตียงที่เตียงสนาม เราเคยเห็นเตียงสนามใช่ไหมครับ เป็นเตียงไม้แข็งๆนะครับ อยู่กลางสนามบอลกลางเต็นท์ร้อนๆ รอบตัวเราเป็นโควิดหมดเลยครับ แน่นอนครับเป็นโควิดรู้สึกแย่อยู่แล้ว ถ้าต้องไปอยู่เตียงสนามคง suffer น่าดูอ่ะใช่ไหมครับ ป่วยกายแล้วอย่าให้ป่วยใจนะครับ ฉะนั้นครับวันนี้การที่เราจะมีแพ็กเกจส่วนบุคคลที่สามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้านที่ไหนก็ได้แบบไม่ต้องรอคิว อู่มองว่าวันนี้จำเป็นมากแล้วนะครับ สุดท้ายครับ อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ไม่ติดดีที่สุดครับ โชคดีครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่อู๋